Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
วันนี้
ฮัลโหลมีจุดพลุด้วย
ถือว่าเราจัดเป็นงานวันเกิดล่วงหน้าให้กับพ่อต่ายและแม่อังครับ
ครับ
โดยที่มีหัวหน้างานใหญ่คือแม่วีนาครับผมปรบมือให้กับแม่วีนาและก็ทุกคนด้วยในที่อยู่ในนี้ฮะ
Happy birthday to you.
ขอให้
อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือเทียนที่มอดไปใช่ไหมครับ อ๋อ นึกว่าเป็นวุ้นหรือเป็นอะไรอ๋อเป็นเทียนใช่ไหมอ๋อ โอเคครับ ดับไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ
ก็ขอให้นะครับ พ่อและแม่มีสุขภาพแข็งแรงกันแล้วกันนะครับและอันก็อย่าไปจีเอลแม่บ่อย
อ้าว
โน่โน่โน่ด้วยเอาสิ
อ๋อ no no no
เอาสิ ดีนะครับที่ยังอุทานเป็นภาษาอังกฤษ
โอเคโอเค
ถ้าเป็นอย่างอื่นเหมือนแม่ผมแล้วก็ไม่ได้เรื่องแน่ <laughs> อะไรนะ
เก๋จะพูดอะไร
อ๋อโอเค
พ่อต้องรับไว้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะครูเกตค่ะ ถ้าใครรู้จักครูเกตก็คงจะทราบว่าเคยเป็น ครูของไรอัน สมัยอนุบาลตัวเล็กๆ <laughs> ก็ รู้สึกดีใจนะที่ไรอันมีวันนี้เมื่อตอนเล็กๆก็ มีภาพจำไรอันเยอะ ครูเกตเคยเล่าไปใน YouTube เยอะ <laughs> แล้วก็ครูเกตก็จะสนิทกับพ่อแม่ไรอันด้วยก็จะมีภาพจำเยอะในงานกิจกรรมโรงเรียน เวลามีกีฬาสี หรือว่าวันปีใหม่ พ่อแม่จะไปร่วมงานดีมากค่ะ นี่เขาได้เป็นคุณแม่ดีเด่นด้วยนะคะ <laughs> 2 ปีซ้อนเลยค่ะ แม่อังเขาจะร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมวันนี้มีโอกาสดีๆอย่างนี้ก็อยากจะอวยพรให้ไรอันประสบความสำเร็จ ตอนนี้ไรอันก็มีค่ายเพลงแล้วเนาะ แล้วก็มีเพลงเป็นของตัวเอง ทุกวันที่ตามไรอันแบบชื่นใจมากเลยปลื้มใจที่สุดเลยครูเกศ สัญญาว่าจะตามไรอันอย่างนี้ตลอดไป
ปรบมือกับครูด้วยครับผมนี่คือแม่พิมพ์ของถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของน้องไรอันนะครับ มาจะกล่าวอะไรสักนิดไหมครับ อัญเชิญไมค์ให้กับมะด้วย เชิญครับมะครับเต็มที่เลยครับมะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะก่อนอื่น ขออวยพรนะคะให้แม่อางและป๋าต่ายนะคะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะขอให้มีความสุขแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ปรบมือให้กับมะด้วยนะครับนี่คือหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็
อ๋อมีของให้ด้วย
เดี๋ยวพี่ช่วยถือมาได้ไหม ดอกไม้ อ่ะครับ เอานักดนตรีไว้แบ่งกันไว้เฮ้ย
ลาบแล้ววันนี้ลาบแล้ว แกะเลยเขาบอกแกะเลย
ปรบมือให้กับแขกสอนสุพรรณด้วยครับผม
ของฉันของฉันของฉัน
ของฉันดิของแม่คนเดียวเราไม่มีของใครแล้วจ้า
อ๋อ
หวงซะด้วยบอกของฉัน อ้าวดูกันทุกคนครับนี่คือ
สร้อย
หัวใจทอง
หัวใจทองคำจ้า
อ๋อครับ
ของใครของใครของใคร
ของฉันของฉัน
อ้าว
ขอบคุณครับ
อันนี้นะครับนี่คือ ไม่ใช่ว่ามาคนเดียวนะครับและหลายท่านถือว่ามาให้กำลังใจแล้วก็ถือเป็น หัวใจสำคัญนะครับของงานทุกๆคนครับ เดี๋ยวปล่อยให้แม่ลูกคุยกันนะ
สามารถต้องให้แม่ขอบคุณไหมครับ ขอบคุณแทนให้ขอบคุณทุกท่านนะครับจัดงานนี้ขึ้นมาขอบคุณมากขอบคุณครูเกตด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณคุณเก๋ครับแล้วก็เสียงปรบมือกับคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับครับ
มีรางวัลจากครูนะครับ แต่อยากจะถาม
อ๋อ
มาสักนิดหนึ่งว่า ให้ผมถืออยู่งี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับครูครับ อยากจะเป็นลูกศิษย์ครูเหลือเกิน จะได้ดังเหมือนไรอันบ้าง อ๋อ
โอเคครับ
เอาข้างหน้าใครจะตัดเค้กบ้างหรือเปล่า
อะไร
อะยังเขาบอกยังเอาผมถือกลับอีกแล้วเอา อยากดูไรอันต่อ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ้า ว เราอวยพรให้กับพ่อและแม่ทุกคนไม่ได้ ขอเป็นว่าเสียงปรบมือดังๆกับคุณพ่อและคุณแม่ของไรอันครับ ครับผม ทุกคนกรี๊ดสิ